นะครับวันนี้เรามาทดสอบ เสียงท่อผ่าของเทอร์โบนะครับ ทดสอบกับรถปี 2021 อ่ะลองฟัง รูปทรงสวยงามนะครับท่อนี้ วันนี้มีงานวัดแต่ไม่ต้องไปแล้ว เริ่มมา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับหาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็แวะเวียนมาดูมาชมได้นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับตัวนี้ เรามีหลายตัวอยู่ครับ มีทั้งรุ่น ปี 2010 2009 ขึ้นมาไปเนาะ จนถึงปี 2024 นะครับมีจำหน่ายอยู่ โอเคครับ